สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ มินค่ะ ค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เราจะมาดูรีวิวนะคะ เป็นกางเกงสเวตเตอร์นะคะ เป็นกางเกงขายาวนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้งานร้อยกิโลค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นน้องวาซาบิของเรานะคะ เป็นล็อต ดับเบิลยู เอ ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยกิโลในราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าได้กระสอบใหญ่ๆไปเลยจำนวนชิ้นนะคะ ลูกค้าจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ประมาณการอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทค่ะอ่ะลูกค้าจากแก๊ปค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงสเวตเตอร์คุณผู้หญิงนะ แต่ว่านะคะบางตัวนะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ คุณผู้ชายใส่ได้นะคะ โอ้โห สวยๆยั่วๆเลย ใครที่ขายแนวสเวตเตอร์อยู่แล้วนะคะ สามารถเอาตัวนี้ไปคะไปเสริมได้นะคะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าจะเรื่องแบรนด์เนาะก็จะมีคะมาอยู่ในนี้เลย อย่างตัวเมื่อกี้นะคะ เป็นแก๊ปไปแล้วนะคะอ่ะเป็นขาจ้ำสวยๆแบบนี้เป็นแบรนด์ Uniqlo มาเลยค่ะ ลูกค้าจะสวยมากนะคะ ลูกค้าจะต้นทุน สามสิบเจ็ด บาทได้แก๊ปได้ Uniqlo นะคะพลาดไม่ได้สำหรับงานญี่ปุ่นของเรานะคะ ตัว Uniqlo ตัวนี้นะคะอ่ะสีสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าจะอ่าเป็นโทนสีสุภาพมาเลยนะคะ อันนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะ บางตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าเขามีบุขนนุ่มๆนะคะ ข้างในแบบนี้นะคะ มีมาเลยสุดคุ้มมากๆหนึ่งร้อยกิโลในราคา หนึ่งหมื่น บาท ใครที่แบบว่าขายประจำอยู่แล้วสามารถ ซี เอฟ ได้ซื้อสองกระสอบค่ะ ลูกค้าจ๋าได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะ ใครที่ชอบสามารถ ซี เอฟ ได้เลย F เป็นกระสอบรีวิวก็ได้ ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะอ่ะ Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋า Uniqlo Uniqlo นะคะ หลายตัวแล้วนะ ลูกค้าต้นทุน สามสิบเจ็ด บาท ได้ Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าตัวนี้ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องดูป้ายข้างในนะคะ ดูข้างนอกก็ได้ เป็นป้ายห้อยมาเลยค่ะ ลูกค้าจะสามสิบเจ็ด บาทได้ป้ายห้อยมาแบบนี้ เป็นแบรนด์ Uniqlo ด้วย เรื่องไซส์นะคะ ขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ อาจจะเจออยู่ในนี้ บางตัวเขามีเชือกข้างในค่ะ บางตัวเป็นเชือกผูกข้างในแบบนี้นะคะ ตัวนี้แต่งลายมาเลยเป็นของ outdoor ค่ะ ลูกค้าจ๋า outdoor ก็มานะคะ ต้นทุน สามสิบเจ็ด บาทเท่านั้น คุ้มมากๆนะคะ ได้ร้อยกิโลด้วย โอ้โห สุดคุ้มเลยค่ะ ใครที่ขายนะ อยากแนะนำมากๆนะคะสีดำค่ะ ลูกค้าจากสีดำก็มีมานะคะ สวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยใครที่ชอบใครที่ขายนะคะใครขายสเวตเตอร์อยู่แล้วก็อยากเอาตัวนี้ไปขายเพิ่มนะคะได้เหมือนกันนะคะเอาเป็นแถบข้างสวยๆมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นขาจ้ำมีมาค่ะปล่อยมีมาค่ะแต่เราไม่ได้การันตีนะว่าจะได้จำทุกตัวไหมจะได้ปล่อยกี่ตัวจะได้จำกี่ตัวนะคะแต่ว่าเท่าที่ดูมานะคะจำเยอะมากค่ะแล้วก็เป็น Uniqlo มาเยอะด้วยนะคะ อ่ะคุมๆยั่วๆแบบนี้ ซี เอฟ ได้แต่ลูกค้าจากกระสอบนี้ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นใครที่แบบว่าขายประจำ แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสองกระสอบนะได้ส่วนลดด้วยนะคะอ่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะลูกค้าจ๋าข้ามสเวตเตอร์ไปก่อนนะฝากไว้ด้วยสำหรับพรุ่งนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่ชอบดูไลฟ์สดกับทางบัคเราฝากไว้ด้วยกิจกรรมดีๆของบัคเรานะคะโปรวันวาเลนไทน์ลูกค้าจ๋าในราคาสุดคุ้มมากนะใครที่แบบว่าชอบดูไลฟ์สดอยู่แล้วพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะลูกค้าจ๋าช่วงสิบโมงนะ
ใช่ค่ะ
อ้าวสิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะเรามีนัดกันนะคะลูกค้าจ๋าเรามาคืนกำไรให้ลูกค้าต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะมอบความรักเล็กๆน้อยๆจากพนักงานบัคจากบริษัทบัคเรานะคะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยสำหรับกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะคะ อ่ะตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋ากลับมาที่ตัวนี้เป็นกางเกงสเวตเตอร์ค่ะสุดคุ้มเลยลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยกิโลงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋าบินตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะได้ Uniqlo แบบนี้ด้วยนะคะอุ๊ยตัวเมื่อกี้ไม่ได้มองข้างหน้า Toy Story นะคะลูกค้าจ๋า Toy Story ของเราก็มีมานะคะอุ๊ยสวยจังเลย Uniqlo ก็มี Toy Story ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ Gap ค่ะลูกค้าจ๋า Gap ก็มีมาแบบนี้นะคะ สีชมพูสีครีมสีเทานะลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยอ่ะลูกค้าอันนี้ Uniqlo ค่ะเป็นลายค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo เหมือนกัน ลูกค้าจ๋าเราจะไป Uniqlo เรื่อยๆนะอ่ะต่อด้วย Uniqlo ค่ะอันนี้ออกจะสีเบจนิดนึง ตัวนี้สีเทาค่ะก็ยังเป็น Uniqlo ตัวนี้ค่ะ Gap ค่ะลูกค้าจ๋า Gap ก็มีมานะคะเรื่องป้ายนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะไม่ได้ให้ดูทุกตัวนะเพราะบางตัวของเขานะคะมีแบบว่าหนีบอยู่ด้านข้างนะคะลูกค้าจ๋า Uniqlo อีกแล้วลูกค้าจ๋า Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo Uniqlo นะคะน้ำหาแบบว่า น้ำหามาให้เลยลูกค้าจ๋าใครที่ชอบนะใครอยากได้งาน Uniqlo เยอะๆแนะนำตัวนี้ได้เลยรับเป็นกระสอบนี้ได้ตามรีวิวทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะ อ่ะ บางตัวนะลูกค้าจ๋าต้องบอกว่าบางตัวนะ อาจจะเป็นเชือกผูกด้านนอก บางตัวเป็นเชือกผูกด้านในค่ะ แต่ส่วนเอวนะคะ ส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นแบบว่าเอวสม็อกอยู่แล้วนะคะ อ่ะ
No brand ค่ะ
อันนี้เป็นแบรนด์ทั่วไปค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นแบรนด์ฝั่งญี่ปุ่นของเขานะคะ มีมาเลย
Uniqlo ค่ะสองตัว
อยู่ในนี้โอ้ Uniqlo ค่ะ โอ้โห สีดำ สีเทา Uniqlo สองตัวนะ อันนี้มิ้นมิ้นกับน้ำใส่ด้วยกันได้นะ
ได้
ลูกค้าจ๋าสวยเลย เรื่องไซส์นะ ลูกค้ามีคะมาจริงๆ
Uniqlo ค่ะ
เรื่องไซส์นี่คือแบบคะมาเลย ใครที่ชอบนะ ซี เอฟ ได้เลย ใครอยากได้ Uniqlo เยอะๆนะ ลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบนี้ได้เลย ไม่ต้องลุ้นนะคะ ว่าจะมีแบรนด์ไหมนะ ตัวนี้มีแบรนด์คะมาแน่นอน อย่างที่เราแจ้งนะคะ Uniqlo จ้ะแต่เราไม่ได้การันตีนะ
จี ยู
ว่าจะได้แบรนด์ทั้งหมดกี่ตัวหรือไม่แบรนด์ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ อันนี้เป็นของ จี ยู ค่ะ
No brand
สีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าจะเป็น จี ยู ก็มีมาอยู่ในนี้นะคะ
No brand ค่ะ
อ่ะ no brand บ้าง ลูกค้าจะเป็นแบรนด์ทั่วไปบ้าง
แบรนด์ญี่ปุ่น
อาจจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์บ้านเขาค่ะลูกค้าจะบางแบรนด์นะเราออกเสียงให้ไม่ถูก
จ้ะ
บางแบรนด์อาจจะเป็นแบรนด์ดังก็ได้ อันนี้ต้องให้ลูกค้าไปเช็คดูอีกทีนะคะ แต่กระสอบนี้ค่ะสุดคุ้มมากๆ
พี่ พี่มิ้นช้าๆก็ได้นะคะ
หนึ่งร้อยกิโลนะคะหนึ่งร้อย
เดี๋ยวจะไม่จบไลฟ์
หนึ่งร้อยกิโลนะคะ ลูกค้าจ๋าในราคาหนึ่งหมื่นบาทนะคะ น้ำเป็นห่วงแล้ว <laughs> น้ำบอกว่า
เดี๋ยว
จริงเสียงเสียงไปแล้ว <laughs> เสียงไปแล้วจริงๆค่ะ
เดี๋ยวจะไม่จบไลฟ์พี่มิ้นช้าๆก็ได้
อ่ะ <laughs> ลูกค้าสีเทาสวยจริง
สวยตัวนี้สวย อันนั้นเป็น no brand แบรนด์เยอะมาก
ค่ะ
ทั้ง Uniqlo ทั้ง จี ยู แบรนด์เยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจนะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยเพิ่มเติมร้อยกิโลด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ร้อยกิโลกันเลยนะสำหรับกระสอบนี้นะคะลูกค้าแล้วเป็นแบบสเวตเตอร์ใส่ได้ทุกโอกาสด้วยหน้าร้อนก็ใส่ได้
ใช่
หน้าหนาวก็ใส่ได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ หรือใครที่แบบว่ากำลังจะนั่งเครื่องไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวในประเทศนะ
อ่ะแฟชั่นสนามบินโน่
อันนี้เป็นใช่ค่ะ เป็นแฟชั่นสนามบินเลยก็ว่าได้
Uniqlo ค่ะพี่มิ้นค่ะเซตนี้
อ่าเซตนี้เป็น Uniqlo บ้างค่ะ ลูกค้าจะสีเทาอ่อนๆ สีเทาเข้มๆค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นสีเทาแบบว่ากลางๆแบบนี้มีมาเลยนะเราบอกว่าสีเทาเนาะลูกค้าจ๋าของเขามีหลายหลายแบบว่าหลายเฉดมากนะคะ
Uniqlo
ลูกค้าจะอ่ะเป็น
โอ้โห Uniqlo
Uniqlo
เอาจริงๆ จากที่ยืนไปเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
Uniqlo ค่ะ Uniqlo Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋า
เกินครึ่งอะ
เกินครึ่งแล้ว
กระเสิร์ฟกระเสิร์ฟ
ป๊าดกระเสิร์ตอะไรนะคะน้ำอะไรนะคะน้ำกระเสิร์ตนะคะ
ขนาดไม่ใส่ไมค์ยังพูดผิดเลย กระเสิร์ฟ กระสอบนี้ Uniqlo เกินครึ่งเลยนะคะ เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า Uniqlo ไซส์ S เขาบอกว่าไซส์ S ลูกค้า S M ใส่ด้วยกันได้นะ เพราะของเขาออกแนวแบบว่า free size นะคะ
ยังยืดเนาะยังยืดอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะ
Uniqlo ไหมฮึไม่น่าจะใช่ พี่มิ้นฝากดูหน่อย
อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ฝั่งบ้านเขานะคะลูกค้าจ๋าอันเนี้ยครึ่งครึ่งขาเขามีแบบว่าแต่งด้วยนะลูกค้าจ๋าเหมือนแต่งแต่งแถบนะคะลูกค้าจ๋าแต่งแถบแต่งแถบ <laughs> แต่งแถบนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะสวยๆเลยอ่ะหรือว่าเป็นลายมาลายลายหินอ่อนนะลูกค้าจะมีมาลายทหารสวยๆแบบนี้ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าคือมีแบบว่าทั้งโทนเรียบๆนะคะลูกค้าจ๋าลวดลายต่างๆนะคะอยู่ในนี้เลย
เหมือนลายอาดิดาส แต่งแทบแทบผ้า ยูนิโค
Uniqlo สองตัวค่ะลูกค้าจะเป็นพี่กับน้องนะคะลูกค้าจะใส่ด้วยกันได้นะคะหรือใครที่แบบว่าขายเสื้อสเวตเตอร์เอาไป mix match กันได้ใครที่แบบว่าเอาไปขายแนวแฟชั่นคุณผู้หญิงแฟชั่นคุณผู้ชายนะคะตัวนี้ก็ขายได้นะตัวนี้ค่ะใส่ได้ทุกทุกโอกาสเลยลูกค้าจะหนาวร้อนฝนตกใส่ได้หมดเลยนะคะ
ยูนิโคค่ะ ยูนิโคค่ะ
ปาร์ตอ่ะ Uniqlo ค่ะลูกค้าจะ Uniqlo มาอีกแล้วเดี๋ยวหาป้ายก่อน ช่วงขั้นโฆษณาหาป้ายก่อนนะคะลูกค้าจะเป็น Uniqlo ค่ะลูกค้าจะเดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อว่า Uniqlo จริงๆลูกค้าจะบางตัวนะมิ้นบอกว่า Uniqlo นะลูกค้าจะเป็น Uniqlo จริงแต่ป้าย
จี ยูค่ะ
ป้ายของเขานะลูกค้าจะจะหลบหลบซ่อนๆเรานะคะอันนี้เป็นของ จี ยู ค่ะลูกค้าจะร้อยกิโลร้อยกิโลในราคา หนึ่งหมื่น บาทใครที่ชอบสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะหรือใครที่แบบสายลุ้นเองนะคะลูกค้าจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะป๊าด
เอช แอนด์เอ็ม ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะลูกค้าจะ Gap เอช แอนด์ เอ็ม จี ยู Uniqlo นะคะแล้วก็อ่า Toy Story นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะกีป้าค่ะลูกค้าจากกีป้าก็มีมานะคะป๊าดแบรนด์แบรนด์คะมาจริงๆใครที่ชอบนะคะซีเอฟได้นะคะ
ค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นเอิร์ธ
อันนี้เป็นเอิร์ธเหรอคะ
น่าจะเอิร์ธค่ะนี่ค่ะ
เอิร์ธใช่ไหมคะอ่ะอันนี้อาจจะเป็นแบรนด์เอิร์ธนะแต่ว่าเขามีตัวเนี้ย
ใช่
ตัวการ์ตูนตรงนี้นะคะลูกค้าจะเขียนว่าอะไรนะ
หนูพุกหนูพุกไม่ใช่หนูพุก
หนูพุก
ซูซูมิโกะ
อ่าน ซูมิโกะนะคะ
ซูมิโกะ
แต่ว่าเป็นการ์ตูนนะลูกค้าจ๋าตัวเนี้ยต้องต้องให้ลูกค้าที่แบบว่าชอบดูการ์ตูนนะไปลุ้นกันอีกทีนะลองไป search ดูได้นะคะลูกค้าจะเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
แบรนด์เยอะแล้ว no brand บ้าง
อ่ะผ่านแบรนด์ผ่านผ่านมากเนาะอ่ะลูกค้าจ๋าสีเทาเข้มๆแบบนี้เป็นแบรนด์ฝั่งญี่ปุ่นเป็นแบรนด์ที่แบบว่าบางตัวนะเป็นแบรนด์ดังของบ้านเขาก็มีมาใครที่แบบว่าชอบแบรนด์นะ แบรนด์ญี่ปุ่นนะลูกค้าจากกระสอบนี้ได้เลยอ่ะเป็นป้ายห้อยแบบนี้ก็มีมาสองร้อยเยนลูกค้าจ๋าลอง search หาดูราคาได้แต่อยู่ในนี้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่น บาทได้ร้อยกิโลลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวเหลือเพียงสามสิบเจ็ดบาทเท่านั้นจ้า อ่ะสวยเลยอ่ะ อันนี้ no brand ป่ะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ no brand ก็มีหมาอยู่นี่นะคะอ่ะไปต่อค่ะลูกค้าจ๋าเราผ่านเรื่อง
ยูนิโค
no brand ไปแล้วเป็นแบรนด์บ้านเขาบ้างแล้วลูกค้าจะไปแบรนด์ที่เรารู้จักบ้าง Uniqlo ค่ะ Uniqlo ค่ะ แล้วก็ยังเป็น Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋า แล้วก็ยัง Uniqlo Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋า ละเมอแท้ๆมันนี่อ่ะ Uniqlo จ้ะลูกค้าจ๋า Uniqlo ป้ายแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็ Uniqlo
สวยเลยอ่ะ อันนี้ก็ Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะ เรื่องไซส์นะอย่างที่มินแจ้งเลย บางตัวมีเชือกบางตัวไม่มีเชือกแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอันนี้อะไรเอ่ยอะเบอร์
Abercrombie Abercrombie ค่ะ
อะเบอร์ค่ะอ่ะอันนั้น
Under
Under ค่ะ อันนี้ Abercrombie ค่ะ ลูกค้าจ๋าอันนี้ Abercrombie นะคะป๊าด
Uniqlo ค่ะ
อ่ะไปต่อที่ Uniqlo ค่ะ
จี ยู ค่ะ
อ่ะต่อด้วย จี ยู ค่ะ อุ๊ย อันนี้ออกสีคล้ายๆยีนนะ แต่ยังเป็นสเวตเตอร์เหมือนกันนะคะ
ใช่ อันนี้เป็นดิสนีย์
อ่า ของดิสนีย์มิกกี้เมาส์นะคะ ลูกค้าจ๋ามิกกี้เมาส์ก็มีนะลูกค้าจ๋าอุ๊ย Toy Story อ่ะ
เหมือนกันเลยน่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักขาจ้ำด้วย
ขาจ้ำเหมือนกันด้วย
แทบจะเป็นขาจ้ำหมดเลยนะเนี่ย
ใช่
แทบจะขาจ้ำหมดเลย
ยังไม่เจอขาปล่อยนะ เท่าที่พี่สังเกต
ใช่ อาจจะมีติดมาบ้างเนาะแต่ว่าใครชอบขาจ้ำก็ตัวนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ ใครที่แบบว่าชอบดิสนีย์ก็เอาไปค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้เลยหนึ่งหมื่นบาทได้หมดนี่เลย ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ อาจจะมี
No brand
บางตัวที่เราหยิบไม่ทันนะคะ ลูกค้าจะอาจจะมีติดๆมาบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ได้ครบแน่นอนได้น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลไปเลย ในราคาหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
Uniqlo ค่ะ
ป๊าด Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋า Uniqlo ค่ะ แล้วก็ยังเป็น Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นของลูกค้าท่านไหน เป็นของลูกค้าจังหวัดอะไรนะคะ ซี เอฟ เข้ามาได้นะ ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ มาได้เลย เราจัดส่งให้นะคะกระสอบรีวิวนะคะ เราอัดก้อนให้ลูกค้าไม่ได้ แต่เราสามารถแพ็คแบบอย่างดีเลย ลูกค้าจ๋า
Uniqlo
แพ็คแบบว่ากันฉีกขาดให้นะคะ ลูกค้าจ๋าสองแพ็คนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็ค่าขนส่งนะคะ ประมาณการอยู่ที่ สามร้อยถึงหกร้อย บาทนะคะ ป๊าด Uniqlo ค่ะ
Uniqlo
สวยจัง สวยจริงค่ะ ลูกค้าจะ Uniqlo ค่ะ หรือใครที่อยู่อ่าอยู่ใกล้จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ลูกค้าจะอยู่ใกล้บัคเรานะคะ เข้ามาดูสินค้าจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้นะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้าจ๋าเราแบบว่าไม่มีวันหยุดเลยนะ เสาร์อาทิตย์ก็เข้ามาได้ ลูกค้าจ๋าหรือจะให้เราจัดส่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อบัคเรานะ ได้หลากหลายจริงๆเลย เบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook เท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถโทรได้ทุกเบอร์ หรือจะนำไป add ไลน์ก็ได้นะคะ เฉพาะเบอร์โทรที่หน้า Facebook เท่านั้นนะคะ
Uniqlo
อ่ะไปต่อที่ Uniqlo จ้า
Uniqlo
อ่ะ Uniqlo อีกสักตัวค่ะ ลูกค้าจะสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะได้แบบว่าสุดคุ้มมากๆนะ ได้น้ำหนักร้อยกิโลไปเลย ต้นทุนเหลือเพียง สามสิบเจ็ด บาทต่อตัวนะคะป๊าด Uniqlo Uniqlo เอาไปคัดแยกดีๆ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุน สามสิบเจ็ด บาท ถ้า Uniqlo มาเยอะๆ อย่างที่มิ้นหยิบให้ดูในรีวิวนะ เอาไปขายตัวละร้อยก็คุ้มนะคะอ่ะสุดคุ้มมากๆอ่ะ Uniqlo จ้ะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีแถบด้วยนะคะอ่ะสุดคุ้มมากๆเลย อันนี้ Uniqlo จ้ะ อันนี้พาทาโกเนียค่ะ ลูกค้าจ๋าพาทาโกเนียก็มาเหมือนกันนะ ใครที่ชอบนะ ซี เอฟ ได้เลย มีติดมาหนึ่งตัวอยู่ในนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋า คือแบรนด์มามาหลากหลายจริงๆลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น Gap เป็น เอช แอนด์ เอ็ม ลูกค้าจ๋า จี ยู Uniqlo Disney นะคะ ลูกค้าจ๋าอ่าพาทาโกเนียนะคะ ลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลย อันนี้เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ อันนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะต่อด้วยดิสนีย์มิกกี้เมาส์ของเราค่ะ ลูกค้าจ๋ามิกกี้เมาส์มาอีกแล้ว ลูกค้าสวยนะ เรื่องไซส์เรื่องทรงนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นสาอ่าเป็นไซส์คนไทยทั่วๆไปได้เลยนะคะ
Uniqlo Uniqlo
อันนี้ Uniqlo จ้ะ Uniqlo อันนี้เป็นไซส์แบบพี่น้องได้นะคะ ลูกค้าจ๋าอันนี้ไซส์ S อันนี้ไซส์ L นะคะ ใส่ได้นะคะ
Uniqlo พูม่า
อันนี้ Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋า Uniqlo ยังมาแบบว่าต่อเนื่องมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ Uniqlo เหมือนกัน ลูกค้าจะอุ๊ยสไตล์คล้ายๆกันเลยค่ะ ลูกค้าจะเป็นเกงสเวตเตอร์ขายาวแบบนี้สวยเหมือนกันเลย เอาไปจับเซตจับคู่กันก็ได้นะคะ
Uniqlo
อ่ะเป็น Uniqlo ต่อค่ะ ลูกค้าจ๋ายังคงอยู่กับ Uniqlo นะ งานญี่ปุ่นพลาดไม่ได้สำหรับแบรนด์ Uniqlo ใครที่ชอบ Uniqlo เยอะๆ ลูกค้าจ๋าหรือใครอยากได้แบรนด์เยอะๆ แนะนำกระสอบนี้ได้เลย ในราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นได้ร้อยกิโลไปเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าร้อยกิโลร้อยกิโลนะคะ อันนี้เป็นรวมแบรนด์มาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอุ๊ยอันนี้เป็นเหมือนแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะน้ำอันเนี้ยเมืองเหรอ
เฮ้ยเปียโน
เปียโนเหรอ เปียโนต้องดูแบบนี้เนาะ <laughs> อันนี้เปียโนนะคะลูกค้าจะ
เปียโนคอร์ดกีตาร์
วิ คอร์ดกีตาร์อ่ะอันนี้เป็นปูม้านะคะ ลูกค้าจะอะพูม่า <laughs> พูม่านะคะ เป็นเสียนะคะ ลูกค้าจะเสียของเรานะคะพูม่าพูม่าก็มานะลูกค้าจะอยู่ในนี้คุ้มมากๆเลย หลากหลายแบรนด์เลยพยายามดูแบรนด์แบบว่า ตอนนี้อยากแพนกล้องให้ดูมากเลย คนช่วยดูแบรนด์เยอะมาก ลูกค้าจ๋าคนช่วยดูแบรนด์เยอะมากเลย
แบรนด์เยอะมาก เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใช่ ใช่แบรนด์เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่ะชอบก็สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะลูกค้าจะหุ้ยสวยอ่ะบางตัวบุขนอย่างที่มิ้นแจ้งเลยบางตัวมีบุขนข้างในนะคะอันนี้เป็นแฟชั่นมาเลยค่ะลูกค้าจะเป็นแบบว่าแนวเอวสูงเป็นแบบว่าสายวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะใครที่แบบว่าอ่าแต่งตัว street street นะคะตัวนี้ก็สามารถใส่ได้นะคะ อ่ะเป็น
Uniqlo
เชือกแบบนี้ข้างในก็มีหมานะคะลูกค้าจะสวยๆคุ้มๆเลยใครที่ชอบนะคะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะอันนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะลูกค้าจะเดี๋ยวมินจะพารัวไปกับ Uniqlo นะ ลูกค้าใครที่แบบว่าชอบก็สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ Uniqlo จ้า อันนี้ก็ยังอยู่กับ Uniqlo Uniqlo นะคะลูกค้าจะ Uniqlo Uniqlo นะคะใครที่ชอบก็ ซี เอฟ เข้ามาได้นะคะ อ่ะหลากหลายช่องทางค่ะอย่าอ่าฝากย้ำอีกรอบหนึ่งลูกค้าจ๋าพรุ่งนี้นะสิบโมงเช้าเข้ามาดูสินค้าอ่า เข้ามาดูติดตามรีวิวเราได้นะคะลูกค้าจะโปรโมชั่นคืนกำไรให้กับลูกค้าที่ชอบดูไลฟ์สดนะคะเป็นความรักเล็กๆน้อยๆจากพนักงานบัคจากบริษัทบัคของเรานะคะคืนกำไรให้เลยสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนะคะ อ่ะสวยๆค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็ฝากไว้ด้วยหลากหลายช่องทางในการติดต่อบัคนะอยากดูว่ารายรายการของบัคมีอะไรบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้ หรืออยากติดตามนะคะลูกค้าจ๋าอยากดูคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะในช่องทาง TikTok เราได้นะคะหรือว่า อยากโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะลูกค้าจ๋าเบอร์โทรที่หน้า Facebook นะคะอ่ะตัวนี้นะคะอันนี้เป็นการรีวิวประมาณการคร่าวๆให้ลูกค้าดูนะคะร้อยกิโลนะคะในราคา หนึ่งหมื่น บาทสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าจะอัพไปแล้วลูกค้าจะ สามตัวสุดท้ายค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหมวดนี้กางเกงสเวตเตอร์ขายาวผู้หญิงหนึ่งร้อยกิโล ลูกค้าจ๋า หนึ่งหมื่น บาทราคาต้นทุนต่อตัวนะคะอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาทลูกค้าจ๋าไปแล้วสำหรับหมวดนี้วันนี้นะคะ ขอบ